สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูฟิล์มนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป การสาธิตการทำงานกราฟนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเฉพาะสำหรับเด็กๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตแล้วก็ iPad นะคะ แล้วในตอนนี้คุณครูก็ใช้อุปกรณ์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือด้วย เนื่องจากว่าการแสดงผลหน้าจอของอุปกรณ์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตแล้วก็ iPad นะคะ ก็จะแสดงหน้าจอคล้ายๆกัน นะคะวันนี้ครูก็เลย ทำเป็นสองคลิปนะคะหนึ่งคลิปก็คือใช้โทรศัพท์มือถือ นะคะ อีกหนึ่งคลิปคุณครูก็จะใช้โน้ตบุ๊กนะคะในการ แสดงหน้าจอ เนื่องจากว่าการแสดงหน้าจอก็จะไม่เหมือนกัน นะคะ นี้เรามาดูอันดับแรกเลยเมื่อเด็กๆนะคะ กดเข้าไปที่ Google Classroom นะคะ เข้าไปที่วิชาคอมพิวเตอร์ แล้วก็กดชื่อไฟล์งานนะคะ ที่เป็นงานกราฟ นะคะ เมื่อเด็กๆเข้ามาที่ไฟล์ปุ๊บเด็กๆจะเจอหน้าจอแบบคุณครูนี้นะคะ เมื่อเข้ามาปุ๊บเด็กๆจะเจอตารางรายการสินค้า เนื่องจากว่าคุณครูทำให้ นะคะ เด็กจะได้สะดวกในการทำงาน นะคะ การที่เด็กๆทำรายการสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน นะคะ ให้เด็กๆแค่พิมพ์รายการ ห้า รายการจำนวนราคา แล้วก็ใส่สูตรในช่องราคารวมนะคะ รวมถึงช่องรวมเงินด้วย นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกราฟนะคะ เราต้องสร้างรายการสินค้าใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมาดูที่รายการแรกเลย นะคะ รายการแรกก็คือสีไม้ คุณครูก็จะกดไปที่ป้อนข้อความนะคะ แล้วพิมพ์ว่าสีไม้ จำนวน หนึ่ง ราคา สี่สิบห้าบาท ช่องราคารวม นะคะ ก็ใส่สูตรค่ะ เท่ากับ แล้วไปกดที่ช่องจำนวนสีไม้นะคะ ก็คือหนึ่ง แล้วคูณด้วยราคาของสีไม้ แล้วกดติ๊กถูกนะคะ รายการที่สอง ก็คือสมุด จำนวน สอง ราคา สิบห้าบาท ราคารวมใส่สูตร แล้วก็ไปติ๊กที่จำนวนสมุด คูณด้วยราคาของสมุด แล้วกดติ๊กถูกนะคะ รายการที่สาม คือปากกา จำนวน สอง ราคา สิบสอง บาท ราคารวมใส่เท่ากับแล้วกดที่จำนวนของปากกา คูณด้วยราคาของปากกาแล้วกดติ๊กถูก รายการที่สี่ กดป้อนข้อความนะคะ ก็คือกล่องดินสอ จำนวน หนึ่ง ราคา ยี่สิบหก ราคารวมใส่สูตรนะคะ เท่ากับแล้วไปติ๊กที่จำนวนกล่องดินสอ คูณด้วยราคากล่องดินสอแล้วกดติ๊กถูกนะคะ รายการที่ห้า ไม้บรรทัด จำนวน หนึ่ง ราคา ยี่สิบบาท ราคารวมให้ใส่เท่ากับแล้วก็ติ๊กช่องจำนวนของไม้บรรทัด กดคูณด้วยราคาของไม้บรรทัด แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วเรามารวมเงินว่าทั้งหมด ห้า รายการราคารวมเท่าไหร่ ใส่สูตรเลยนะคะ เท่ากับ ราคารวมของสีไม้ บวกด้วยราคารวมของสมุด บวกด้วยราคารวมของปากกา บวกด้วยราคารวมของกล่องดินสอ บวกด้วยราคารวมของไม้บรรทัด แล้วกด Enter ค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็จะถึงเวลาที่เราจะไปสร้างกราฟกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างกราฟนะคะ ให้เราคุมข้อความทั้งหมดก่อน ในตารางทั้งหมดเลยนะ คุมทั้งหมดเลย เสร็จแล้วกดบวกที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ แล้วเลือกแผนภูมิหรือชาร์ตนะคะ ไปที่แทรกเลือกแผนภูมินะคะ แผนภูมิจะมีหลายประเภทนะคะ ให้เราเลือกคอลัมน์นะคะ เลือกแผนภูมิที่เป็นคอลัมน์ โอเค ทีนี้คุณครูเลือกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่ชื่อ ตอนนี้เรามีชื่อรายการสินค้าแล้ว ราคารวมแล้วนะคะ ให้เราใส่ชื่อ ชื่อแผนภูมินะคะ ที่ช่องด้านบนว่า กราฟแผนภูมิ กราฟแผนภูมิแสดงรายการสินค้า แล้วกดอัปเดตชื่อนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ กดย้อนกลับก็จะมีให้เราเลือกสีนะคะ ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่ สีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะ ให้เราเปลี่ยนสีไปที่ขั้นต้นนะคะ เราเลือกสีอันครูขอเลือกสีแดง เราสามารถปรับระดับสีอ่อนสีเข้มได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึง โอเค ตอนนี้นะคะ คุณครูขอที่จะเป็นแผนภูมิ แผนภูมิคอลัมน์หรือแผนภูมิแท่งก็ได้ นะคะ ส่วนแผนภูมิวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ ในการทำงานครั้งหน้านะคะ ให้เด็กๆเลือกแผนภูมินะคะ ที่เป็นแผนภูมิคล้ายๆตัวอย่างกับคุณครูนะคะ เด็กๆลองเลือกเลยนะคะ ว่าเป็นแผนภูมิไหน แต่ถ้าเป็นแผนภูมิอื่นๆนะคะ คุณครูขอแนะนำว่า เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้ ทำฝึกทำทีหลัง นะคะ โอเค เมื่อเราได้แล้วนะคะก็ ขออภัยค่ะ แป๊บหนึ่ง คุณครูขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะคะ กราฟแผนภูมิ แสดง รายการสินค้า อัปเดตชื่อ โอเค แล้วกดติ๊กถูกเหมือนเดิมก็จะเปลี่ยนแล้ว นะคะ เมื่อกี้มันอาจจะเด้งนิดนึง โอเค เมื่อเด็กทำแล้วเด็กตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะว่า เป็นเหมือนที่คุณครูทำให้ดูหรือเปล่านะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะทำไมคุณครูถึงให้ฝึกการทำกราฟนะคะ เนื่องจากว่าการทำกราฟเนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่อยู่ในตารางเนี่ยบางครั้งการที่เราดูเนี่ยบางทีตัวเลขอาจจะเยอะเกินไปอาจจะลายตานะคะ การที่เรานำเสนอทำกราฟ ขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เรา มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น อย่างในภาพตอนนี้นะคะ คุณครูเนี่ยซื้อรายการสินค้าเนี่ยมาอยู่ห้ารายการก็คือสีไม้ สมุดปากกา กล่องดินสอไม้บรรทัดนะคะ ถ้าคุณครูอยากรู้ว่าสินค้าไหนที่คุณครูต้องจ่ายเงินมากที่สุด เยอะที่สุด นะคะ คุณครูก็จะเห็นเลยว่าเป็นสีไม้ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นสูงที่สุดนะคะ แล้ว รายการสินค้าที่คุณครูจ่ายเงินน้อยที่สุดก็คือไม้บรรทัดนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกราฟที่อยู่น้อยที่สุดเลย ต่ำกว่าเพื่อนเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะสามารถทำงานนำเสนอโดยใช้กราฟได้ในเบื้องต้นนะคะ ที่จริงแล้วการทำกราฟจะมีการลงรายละเอียดเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆใช้งานเบื้องต้นก่อนนะคะ ให้เด็กๆรู้ก่อนว่าเด็กจะไปกดทำกราฟตรงไหน ทำแผนภูมิตรงไหน ใส่ข้อมูลยังไง ถึงจะได้กราฟแบบนี้ออกมา เพียงแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเด็กๆนะคะ ส่วนถ้าเด็กๆโตขึ้นเด็กๆอาจจะได้เรียนในเรื่องกราฟนะคะ ลงรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม โอเคค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆให้เด็กๆกด บันทึกได้เลยนะคะ แล้วก็กดออกนะคะ แต่ทีนี้เด็กๆอย่าลืมที่จะกดเข้าไปที่ Google Classroom เพื่อส่งงานนะคะ เพราะถ้าเด็กๆเซฟงานแล้วแต่เด็กไม่ส่งงานให้คุณครูนะคะ คุณครูก็จะไม่เห็นงานในระบบ Google Classroom นะคะ โอเค สำหรับคุณครูนะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ